สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง O Fishing Channel นะครับผมวันนี้ก็ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาทำเหยื่อน้ำหมักผลไม้รวมนะครับผมแบบเร่งด่วนนะครับ เป็นสูตร เร่งด่วนนะครับ แบบต้องการใช้เร็วนะครับผม ก็จะหมักไว้ประมาณ 1-2 สัปดาห์นะครับ ก็นำไปผสมกับขนมปังกับรำได้เลยนะครับผม เพื่อที่จะตก หมายธรรมชาติแล้วก็หมายบ่อนะครับ ใช้งานได้ก็เป็นพวกปลากินพืชทุกชนิดนะครับผมจะเป็นพวกปลาตะเพียนปลานิล ปลาตะโกกนะครับ ก็ใช้ได้ทั้งหมายบ่อแล้วก็หมายธรรมชาตินะครับผม ก็ ก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรา มาเริ่มกันเลยนะครับผมวิธีการทำน้ำหมักผลไม้รวมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ 1. กากน้ำตาลนะครับ 2. เหล้าขาวครับ40 ดีกรีนะครับผม1แก้วนะครับแก้วยาวนะครับผม ก็จะเป็น กล้วยน้ำว้านะครับ1หวีนะครับ แล้วก็ ลูกยอ ประมาณ10ลูกนะครับต่อกล้วย1หวีนะครับ ถ้าจะทำเยอะกว่านี้นะครับก็เพิ่มลูกยอขึ้นไปนะครับผม10ลูกต่อกล้วย1หวีนะครับประมาณนี้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ กล้วยน้ำว้านะครับกล้วยสุกนะครับ ต้องเป็นกล้วยที่สุก เท่านั้นนะครับผม สุกยิ่งเละยิ่งดีครับ อันนี้จะเป็นสูตร เร่งด่วนนะครับ สูตร ทำให้มันเป็นเร็วๆนะครับผมเราก็จะใส่เหล้าขาวนะครับ40 ดีกรี ประมาณ1แก้วนี่นะครับ ถ้า น้าคนไหนไม่รีบนะครับก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เลยครับผม ถ้าไม่มีกากน้ำตาล จะใส่เป็นน้ำตาลแดงก็ได้นะครับ ใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับ หมดแล้วครับกล้วยหนึ่งหวีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> ขอใส่ถุงมือก่อนครับ ทีนี้เราก็จะบีบเลยนะครับ บีบให้มันเละเลยนะครับ บีบกล้วยก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าจะบีบลูกยอก่อนก็ได้นะครับ สูตรปลาเก็ดนะครับ หมายบอแล้วก็หมายธรรมชาตินะครับ ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นหัวเชื้อนะครับ ก็ไว้ผสมกับ พวกกรัมพวกขนมปังอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหัวเชื้อน้ำหมักผลไม้รวม ที่เขาเรียกกันนะครับ ก็น้ำหมักลูกยอนะครับ แล้วแต่ คนจะเรียกนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะใส่ลูกยอนะครับ ยอนี้ก็บีบเลยเหมือนกันนะครับ เอากล้วยที่มัน สุก นะครับ สุกแบบเละๆเลยก็ได้นะครับ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็จะใส่เหล้านะครับ40 ดีกรี 1แก้วยาวนะครับ ใส่ไปเลยครับ แล้วก็กากน้ำตาลนะครับผม โอ้กากน้ำตาลจะหมดแล้วครับ กากน้ำตาลก็ประมาณ1แก้วเช่นเดียวกันนะครับผม โอ้พอหรือเปล่าเนาะ โอเคมาแล้วครับ กากน้ำตาลก็1แก้วยาว เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นสูตรเร่งด่วนนะครับผม หมักไว้1 ถึง 2 อาทิตย์ ใช้ผสมเหยื่อได้เลยครับ ถ้าหมักนานก็เท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับผม ยิ่งนานยิ่งดีครับ ยิ่งมีประสิทธิภาพนะครับ น้ำตาลเราก็จะหมดแล้วนะครับผม ก็น่าจะประมาณ1แก้วพอดีครับ อยู่ใน กระปุกนี้นะครับ โอเคครับ พอใส่ครบแล้วนะครับผม ก็ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำเพิ่มนะครับ เดี๋ยวน้ำมันจะออกมาเองนะครับ เหล้านี่ก็เยอะพอแล้วครับผม ใส่กากน้ำตาลเพื่อ เพิ่ม ใส่กากน้ำตาลเพื่อ จะช่วยในการให้มันย่อยสลายได้ง่ายขึ้นนะครับ จะทำให้กล้วยให้ลูกยอ มันย่อยสลายได้ง่ายนะครับ ใส่กากน้ำตาล เหล้านี่จะเป็นตัวเร่งนะครับผม ของหมักของดองนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ต้องรีบนะครับ คิดว่ามันเข้ากันแล้วก็เอาใส่กระปุกเลยนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับผม ทีนี้เราก็จะใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็จะเป็นกระปุกนะครับผม ตักใส่เลยครับ ถ้าเสียงไม่ค่อยชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคครับผม วันนี้เรามีลูกยอไม่มากนะครับเราก็ทำแค่นี้นะครับ ทำสาธิตให้ดูนะครับ เผื่อ อาจจะเป็นประโยชน์ ต่อนาๆนักตกปลานะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ก็ปิดฝาครับไม่ต้องปิดแน่นนะครับผม เพราะว่าของหมักของดองมันมีแก๊สนะครับอาจจะระเบิดได้นะครับ ก็หมุนพอไม่ให้แมลงวันมัน ตอมนะครับประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยครับผม ก็จะหมักไว้ประมาณ 1-2 สัปดาห์นะครับ ก็สามารถนำไปผสมกับ ขนมปังกับรำเพื่อจะตกปลาเก็ดนะครับ ก็ใช้ได้ทั้งไม้บ่อแล้วก็ไม้ธรรมชาตินะครับ ก็ถ้าดูแล้วชื่นชอบก็ คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม